เพิ่งรู้ว่าเป็นทายาทตระกูลสิงห์ ทรายสก็อต เจ้าหน้าที่อุทยานตัวตึง พร้อมปะทะคารมกับนักท่องเที่ยวทำผิดกฎอุทยาน และกับการหลุดจากตำแหน่งเจ้าหน้าที่อุทยาน
If you say ni hao, okay? We're not Chinese, we're Thai. Okay. So try that again, and I will have you deported.
เพราะล่าสุดมีแชทถูกเปิดเผยหลังยุติบทบาทการเป็นเจ้าหน้าที่อุทยาน เลือกเสียสละงานที่รัก พร้อมกับแนบภาพแชทไลน์ที่ส่งหาอธิบดี พร้อมกับบอกว่าไม่ได้รู้สึกไม่ดี ถ้าอธิบดีจะถอนตนเองออกจากตำแหน่ง และไม่อยากให้อึดอัด พร้อมกับขอบคุณประสบการณ์ที่ผ่านมา แถมยังได้เปิดเผยกับทีมข่าวดังกับเรื่องราวสุดจะทนในหมู่เกาะกระบี่ เช่นเจ้าของธุรกิจที่ฝ่าฝืนกฎปล่อยให้นักท่องเที่ยวโยนสมอเหยียบปะการัง ตักเตือนแล้วไม่เป็นผล เพราะมีเจ้าหน้าที่บางคนแอบรู้เห็นเป็นใจ แอบรับผลประโยชน์ ส่งเรื่องไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถูกเมินเฉย หลังจากพยายามเรียกร้องความถูกต้องกับถูกคนในพื้นที่รวบรวมรายชื่อให้ถอดถอนบีบให้ตนออกจากตำแหน่ง จึงได้ยอมลาออกเพื่อรักษาท้องทะเลและที่ผ่านมาไม่เคยรับเงินเดือน แม้ว่าจะได้รับคำเสียงวิจารณ์แตกออกไปสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นการชื่นชมกับการห้ามปรามนักท่องเที่ยวที่ทำผิดกฎไปดูของต่างชาติจะเข้มงวดมากกว่านี้ หรือแม้แต่มองว่าการกระทำของทรายสก็อตนั้นทำเกินกว่าเหตุไปบ้าง พอได้ฟังมาแบบนี้แล้วหลายคนก็อยากจะทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นสำหรับนักอนุรักษ์ที่ไม่ใช่แค่ตำแหน่งแต่แค่รักอะไรก็ไม่อยากทำร้ายสิ่งนั้น นี่คือความในใจส่วนหนึ่งของทรายศิรณัฐสก็อตเขาเป็นลูกครึ่งไทยสกอตแลนด์ มีพี่ชายหนึ่งคนนั่นก็คือทรายสุนิตสก็อตทายาทรุ่นที่ 4 ของบุญรอดบิวเวอรี่ เป็นถึงหลานชายของนิดหน่อยจุตินันท์ภิรมย์ภักดีทายาทตระกูลใหญ่แถมดีกรีการศึกษาก็ไม่ธรรมดาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านแอนิเมชันภาพยนตร์และวิดีโอจากสหรัฐอเมริกา และก็ยังเป็นอีกหนุ่มอนาคตไกลที่เปี่ยมไปด้วย passion ที่อยากจะปกป้องท้องทะเลพร้อมกับรณรงค์ให้คนตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมธรรมชาติของทะเล จนเมื่อหลายปีก่อนเขาได้ตัดสินใจก่อตั้ง SeaYouStrong เพื่อรณรงค์และปลูกจิตสำนึกให้อนุรักษ์ท้องทะเลไทย ด้วยการลงพื้นที่จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่เยาวชนและชาวบ้าน พร้อมกับขยับขยายวงกว้างในการทำงานร่วมกับภาครัฐและเหล่ากับจิตอาสากระทั่งเขาได้รับภารกิจสำคัญในการอนุรักษ์ทะเลของทรายก็ก้าวขึ้นไปอีกขั้น เมื่อเขานั้นได้รับโอกาสให้มารับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ และจุดเริ่มต้นการอนุรักษ์ทะเลของทรายนั้นก็เกิดขึ้นตั้งแต่อายุ 20 ปี ซึ่งที่ผ่านมาทรายสก็อตก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่คอยสะท้อนถึงปัญหาของทะเลไทยมาโดยตลอด ทั้งในโซเชียลและลงพื้นที่ในฐานะเจ้าหน้าที่อุทยาน ที่คอยสื่อสารตักเตือนนักท่องเที่ยวที่ทำผิดกฎหมาย เพื่อปกป้องทรัพยากรทางทะเลของไทย นอกจากนี้ก็ยังออกมาพูดถึงเรื่องเงินเดือนของเจ้าหน้าที่และลูกจ้างชั่วคราวของอุทยาน ที่มีค่าตอบแทนค่อนข้างต่ำและไม่มีประกันชีวิตทั้งที่ทำงานเสี่ยงอันตรายอีกด้วย แม้ว่าทรายสก็อตจะเป็นคนขอสละตำแหน่งไปเอง แต่อนาคตของเขาก็ยังมีความสุขที่จะปกป้องทะเลแบบนี้ไปเรื่อยๆ